วันนี้คุณโบบีมีอะไรมา มีเคสอะไรมาแชร์ให้กับเราได้ฟังกันบ้างคะ
มีเคสเกี่ยวกับอูมินะคะ แล้วก็หลักๆก็เป็นเกี่ยวกับไตนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ที่ตื่นเต้นเนี่ยคือเป็นเพราะว่าเป็นคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอเป็นคนแนะนำคนไข้ให้มากินอูมิ
ค่ะ อืม
<laughs> คือ
ไม่บ่อย
เออคือเมื่อสักประมาณจุลายปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีคุณหมอคุณหมอท่านหนึ่งท่านก็ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแหละแต่ท่านยังไปทำงานนะยังไปออกตรวจ
ค่ะ
ท่านบอกว่าท่านแข็งแรงทำไมจะต้องอยู่บ้านยังทำประโยชน์โน่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยก็ไปออกตรวจนะคะที่เอ่อที่รัฐวิสาหกิจที่หนึ่งแล้วคราวนี้เนี่ยเขาคราวนี้เขาเขาก็มีคนไข้อยู่ในมือเยอะไงคนนั้นก็เป็นเบาหวานคนนี้ก็เป็นความดันสูงเป็นอะไรเป็นโรคเสื่อมทั้งหลายแหละแล้วในที่สุดเนี่ยโรคเสื่อมเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้ไตเสื่อมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้คุณหมอเนี่ยเขาเล่าให้ฟังในทีหลังนะเขาบอกว่าคือสมัยเขาเรียนเนี่ย คือทุกวันนี้ก็เถอะมันไม่มีการรักษามันไม่มีการสอนการรักษาให้ให้ไตฟื้นน่ะคือมันไม่มียารักษาไตเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเองก็ต้องหาความรู้หมอก็ไปเปิด
ค่ะ ค่ะ อืม
YouTube ค่ะ อ่าเจ็ดสิบกว่าแล้วนะเธอก็ยังไปเปิด
อืม
YouTube อยู่แล้วเธอก็มาเจอบีคือจริงๆเธอก็เห็นหลายคนแหละเธอก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นอาหารอะไรนะที่แบบบำรุงไตเหรอแล้วพอดีของบีคลิปนั้นเนี่ยมันมี
ค่ะ
reference เอ่อของทางทางเมืองนอกด้วยบีก็เอาลิงก์ของฝรั่งมาแปะแปะอะไรเงี้ยแกก็เออคนนี้เข้าท่าเว้ยก็เลยโทรมาคุย
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็
อืม
แกก็เลยแบบว่าขอความรู้ว่าเออดูแลผู้ป่วยที่ไตเสื่อมเนี่ยต้องแนะนำยังไงอะไรประมาณนี้นะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วในที่สุดเนี่ยแกก็บอกว่าขอเอกสารที่ว่าจะแนะนำคนไข้ได้ไหมว่าให้กินยังไงเรามีเอกสารอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แผ่นพับมาที่ว่าเออเกี่ยวกับสมาคมโรคไตแนะนำว่าอะไรทานได้ไม่ได้เออแกบอกว่าแกขอนั้นได้ไหมเดี๋ยวจะไปถ่ายเอกสารแล้วก็ให้คนไข้อะไรอย่างเงี้ยอาบีก็ส่งให้แกค่ะส่งแล้วก็ส่งอูมิไปให้แกดูด้วยเนี่ยแกก็อยากรู้จัก
ค่ะ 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 อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าแกส่งคนไข้มาค่ะคนไข้เนี่ยโทรมาแอดไลน์มาอะไรเงี้ย
อืม
หมอสั่งให้มากินอูมิค่ะ
<laughs> แฟนการสั่งยา
อืมคือในใบสั่งยามีเขียนอูมิแบบวันละซองเลยนะแกสั่งวันละซองด้วยนะ
เออ
คือก็บีก็แล้วคราวนี้บีก็เลยบอกคุณหมอคะแล้วคุณหมอทานไหมอะไรอย่างเงี้ยแกบอกโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแกไม่ทานหรอกแกมีอาหารเสริมของแกเยอะแยะเลยแกยังไม่ทานนี้
อืม
แล้วคราวนี้ปรากฏว่าก็มีคนไข้ที่ที่สั่งบีทานอยู่นะคะอยู่หลายหลายคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จนล่าสุดเนี่ยเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแหละค่ะแกโทรมาแกก็บอกว่า
ค่ะ
บีที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ดีขึ้นนะอย่างคุณคนนึงเนี่ยเออเมื่อก่อนเนี่ยค่าไตเขาเนี่ยนะ หนึ่งจุดเจ็ด ค่า Creatinine เนี่ยเออ
อืม ค่ะ
กินของบีไปตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งจุดสอง แล้วนะ
อื
อ่
ม
ค่าน้ำตาลน้ำตาลเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยน้ำตาลสูงมากสามร้อยตอนนี้ก็เหลือแค่ร้อยห้าสิบเองเขาบอกว่า
อืม
เอออีกคนนึงเป็นเบาหวานนะเขากินเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยเขาฉี่กลางคืนบ่อยมากเดี๋ยวนี้เขากินอูมิของบีนะกลางคืนเขาไม่ต้องตื่นมาฉี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออคือคือ
<chuckles>
เขามีการแบบว่า feedback ด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็ต้องกลับไปหาหมอไงหมอก็จะได้ดูใช่ไหมว่าเป็นยังไงยังไงแต่ที่พีคกว่านั้นที่พีคกว่านั้นคือเขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาไปทำผมร้านประจำในหมู่บ้านแล้วเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ที่เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เจอมาตั้งนานแล้วเพราะมันติดโควิดอะไรด้วยนะคะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาเป็นโรคไตเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนั้นไตเหลือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวดำๆแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่สดใสเลยบอกมาเจอคราวนี้นะบีเขาว่าดูสวยสดใสเขาบอกค่าไตเขาขึ้นมาสิบห้าแล้วเขาบอกเขากินอูมิวันละซอง
อืม อืม ค่ะ อื
อันนี้
ม
ที่ร้านทำผมนะไม่เกี่ยวกับที่หมอสั่งนะ
<chuckles>
<laughs> เขาบอกว่าเออเนี่ยพอดีว่าเขารู้พอดีหมอรู้จักอูมิจากบีแล้วก็เลยได้คุยกับเขาว่าอ๋อเขาก็กินอูมิเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อื
บอกเออกินแล้วคนไข้ดูเขาดูสดใสสดชื่นขึ้นแปลกตาเลย
ม ค่ะ
เออแล้วแล้วที่เก๋ที่สุดคือหมอบอกว่าบีแต่ตอนนี้ค่าไตหมอก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วแหละเพราะว่าไตหมอเหลือแค่
อ้าว
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่รู้ไปกินอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูใหม่แต่ว่าสั่งอูมิบีสักกล่องนึงได้ไหม <laughs> ตกลงคุณหมอก็สั่งอูมิบีไปทานแล้วนะคะเพราะว่าค่าไตเธอไม่ดีแล้วเธอก็เห็นผล
อ๋อ <laughs> ค่ะ อืม
จากคนไข้เธอนะคะแล้วก็จากเพื่อนบ้านเธอด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะว่าอูมิของเราเนี่ยสุดยอดจริงๆคุณหมอยังสั่งทานเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ โอ้โห เป็นเคสเขาเรียกว่าจะว่าเคส อืม เคสดีนะคะ เคสดีเลยแหละวันนี้นะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคุณหมอเขาถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้มาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เขาก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติงนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับอาหารเสริม
อายุเจ็ดสิบกว่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะเอ้าแกยังทันสมัยนะแกยังเสิร์ชดูโน่นดูนี่นะเออ
เจ็ดสิบกว่า ค่ะ ใช่ โอ้เก่งอะค่ะเก่ง
ทันสมัย
ใช่ค่ะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ดีนะคะ เพราะว่าคือคุณหมอเนี่ยนอกจากที่จะสั่งทานแล้วนะคะ ก็คือยังมีเขาเรียกว่าแบ่งปันนะคะ ให้กับลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าสิ เรียกว่าให้กับคนไข้นะคะ ผู้ป่วยนะคะ รายอื่นๆที่เป็นโรคไตนะคะ ได้มาทานในตัวของอูมิของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ที่ น่าชื่นชมนะคะ ก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งนะคะ เขียนใบเขาเรียกเขียนใบสั่งแทน เขียนใบสั่งอูมิแทนใบสั่งยานะคะก็ว่าโอเคดีนะคะ แล้วก็สำหรับเคสนี้นะคะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคุณหมอนะคะที่เอ่อเขามีคนไข้นะคะ เป็นเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ก็มาเขาเรียกว่าแนะนำนะคะให้กับคนไข้เนี่ยมาทานอูมิของเรานะคะ แล้วก็ ผลตอบรับดีมากนะคะ พอคนไข้นะคะ แต่ละท่านเนี่ยไปทานแล้วเนี่ย ค่าไตนะคะก็ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอูมิค่ะเรามั่นใจได้นะคะว่าสามารถที่จะดูแลนะคะ ตับไตนะคะ เซลล์มะเร็งเนี่ยพวกนี้นะคะอูมิใช้ได้หมดเลยนะคะ จะหนึ่งซองสองซองเนี่ยแล้วแต่ระยะเลยนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอแค่ลูกค้านะคะได้ทานก่อนเท่านั้นเองนะคะ จะทานหนึ่งซองหรือสองซองนะคะ ขอแค่ได้ทานเท่านั้นนะคะ แล้วลูกค้าจะรู้ว่าเออนี่แหละของดีจริงๆ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.